สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามีเรื่องราวน่าสนใจมากมายมาฝากกันค่ะ
เบื่อไหมครับ เวลาต้องทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลายอย่างในหนึ่งวัน
มันเป็นอะไรที่ใช้เวลานานและลืมบ่อยมากเลยค่ะ
มาถูกทางแล้วครับ เพราะแขกรับเชิญของเรามาพร้อมคำตอบ พี่เอ เจอกันกี่ครั้งก็ดู happy ทุกครั้ง
ใช่ค่ะ happy มาก เพราะทุกอย่างคือความชอบของเรา
พี่เอ พี่เอมีความสุขจากอะไรมั้งครับ
ความสุขจากการรักตัวเอง ดูแลสุขภาพและใส่ใจตัวเอง เสริมด้วยผลิตภัณฑ์ Cosmo สี่สองศูนย์ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่ม ปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีหลากหลาย ซึ่ง Cosmo สี่สองศูนย์ มีส่วนผสมคุณภาพที่คัดสรรมาอย่างดี ประกอบด้วยสารสกัดจากอะเซโรล่า เชอรี่ ทับทิม เมล็ดองุ่น แครนเบอรี่ ส้มสีเลือด ผลิตโดยโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน ISO เก้าพันหนึ่ง ได้รับการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลอง Cosmo สี่สองศูนย์